อยากทำบุญกับกิจกรรม Nok Air Ride for Life นั้นต้องทำยังไงบ้าง ตามมาดูกันเลยครับ สำหรับใครที่อยากสมัครเป็นนักปั่น ขั้นตอนแรกนะครับ คลิกเข้าไปได้เลยที่ ride for life dot nok air dot com นี่เลยครับ เข้าไปก็จะเจอหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้เลย กรอกรายละเอียดต่างๆ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆครับ ต้องกรอกให้ครบถ้วน เสร็จจากขั้นตอนนี้แล้วเราก็จะได้เลขหมายทำรายการมา จากนั้นก็ไปโอนเงินค่าสมัคร แล้วอย่าลืมนำหลักฐานการโอนเงินมาอัปโหลดในเว็บไซต์อีกครั้งนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย รอการยืนยันจากทางนกแอร์ได้เลย สำหรับใครที่ต้องการบริจาคก็ไม่ยากเลยครับ เข้าไปที่ ride for life dot nok air dot com ในเว็บไซต์นะครับ กดเข้าไปที่แถบเมนูบริจาค แล้วก็กดเข้าไปเลือกนักปั่นที่เราชื่นชอบได้เลย นี่เลยครับ อย่างวันนี้ผมอยากบริจาคให้นักปั่นสักคน อืม คนนี้ก็แล้วกันครับ คุณหน้าคุณตากันดี พี่ดุงนั่นเอง จากนั้นครับก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการบริจาคต่อหนึ่งกิโลเมตร และจำนวนระยะทางที่คิดว่านักปั่นจะปั่นได้ กรอกข้อมูลอื่นๆให้ครบนะครับ จากนั้นก็กดส่ง เสร็จแล้วก็ไปโอนเงินบริจาค แล้วนำหลักฐานการโอนเงินมาอัปโหลดในเว็บไซต์อีกครั้ง แค่นี้เงินทุกบาทที่ทุกคนร่วมบริจาครับรองว่าได้นำไปช่วยเหลือเด็กๆในมูลนิธิโรคหัวใจแน่นอนครับ